ใส่น้ำซุปไปหน่อยนะครับ ตามด้วย
น้ำซุป
ใบกะเพรานะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมไก่ลั้นลาชาแนลกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณคร
สวัสดีครับท่านผู้ชัมครับพบไก่ลั้นลาชาแนลนะครับ
บ
วันนี้จะพาไปดูวิธีการทำผัดกะเพรา ทะเลนะครับ ว่า วิธีทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนเลยอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาดูวิธีการทำกะเพราทะเลนะครับ เราก็จะ ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งนะครับ ตามด้วย พริกหยวกนะครับ เครื่องปรุงกระเทียมครับ พริกครับ
น้ำตาลผงปรุงรส
น้ำปลาน้ำตาล รส
ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะครับ
น้ำมันหอยครับ
ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ
ตามด้วย ซีอิ๊วดำ ใส่น้ำซุปไปหน่อยนะครับ ตามด้วย
น้ำซุป
ใบกะเพรานะครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ตักราดข้าวได้เลยครับ สีสันน่ากินมากครับ
ช่วงนี้ต้องใส่กล่องกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ
นี่นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านบัวราดหน้าผัดไทยนะครับ ร้านอยู่ที่พาราไดซ์ศรีนครินทร์ครับ ร้าน ตลาดเสรีมาร์เก็ตนะครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่อยากจะทำกับข้าวหรือทำกับข้าวไม่เป็นนะครับ ได้สอนวิธีการทำนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ดูจนจบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ